มันคืออะไร ทุกคนครับ ทุกคนเคยเห็นใบนี้ไหมครับสำหรับคนที่ซื้อรถใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยนยาง ตัวนี้นะครับคืออะไรตัวนี้ก็คือเป็นเอกสารที่จะบอกว่าคุณสมบัติยางของคุณที่กำลังใช้รถตอนนี้เป็นอย่างไร เริ่มจากข้างบนสุดที่ทุกคนเห็นจะเห็นว่านี่คือยี่ห้อยางและรุ่นอะไร ต่อมาก็จะเป็นซีรีส์ยางนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นรุ่น 225/50 R18 95V นี่ก็คือตัวซีรีส์ของยาง แต่สิ่งที่มันสำคัญคือตรงนี้ครับ 3 อันที่จะบ่งบอกว่าคุณสมบัติยางนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มาดูจุดแรกกันก่อน จุดนี้เป็นรูปน้ำมันนะครับ แล้วก็มีรูปล้อ แล้วก็มีเกรด A B C จนถึง G ตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะการบ่งบอกนะครับว่ายางเนี้ยมีการประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหน A คือสิ่งที่ดีที่สุด และก็ G คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดครับ ถัดมาด้านขวาครับจะเป็นการบอกว่าระดับในการรีดน้ำคุณสมบัติในการรีดน้ำของยางคันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อย่างคันนี้อยู่ที่เกรด A เลย ก็สามารถที่บ่งบอกว่าเป็นเกรดที่ดีที่สุดครับ ลงมาด้านล่างสุดจะเห็นเรื่องของยางแล้วก็มีรูปเสียง แน่นอนครับ มีรูปเสียงนี่บ่งบอกเลยว่า ความดังของยางในขณะขับขี่คนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้ายางเงียบมันก็สามารถทำให้เรามีสมาธิในการขับขี่ แต่ถ้ายางดังเกินไปเวลาที่เราขับขี่เนี่ยก็รู้สึกว่าสมาธิเนี่ยจะไม่ค่อยดี ด้านล่างก็จะบอกนะครับว่ายางเนี่ยได้รับมอกของประเทศไทยครับ